ประเด็นนะครับสาวไต้หวันกับตำรวจไทยนะครับล่าสุดนะครับก็อย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกมาแถลงข่าวอย่างนี้ครับว่าไม่พบหลักฐานปมตำรวจรีดเงินดาราสาวไต้หวันก็คือไม่พบนะครับเร่งประสานตำรวจไต้หวันสอบปากคำก็คือมีการที่จะเร่งประสานตำรวจไต้หวันให้สอบปากคำแต่ที่แน่ๆคือไม่พบนะครับปมตำรวจรีดไถดาราสาวไต้หวันนะครับ รองผบชน.ยืนยันไม่พบหลักฐานตำรวจตั้งด่านรีดไถเงินดาราของสาวไต้หวันเลยนะครับส่วนกล้องหน้ารถของคนขับรถแก๊ปเนี่ยก็คือไม่สามารถกู้ไฟล์เปิดไฟล์ VO ได้นะครับเหตุเวลาผ่านไปกว่า 20 วันพร้อมเร่งประสานตำรวจไต้หวันเนี่ยเพื่อสอบปากคำดาราสาวเหตุทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงหากไม่มาพบจะส่งตำรวจไทยไปบันทึกปากคำถึงไต้หวันอันเนี้ยก็ดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า ต้องทำให้ชัดเจนเพราะว่าต้องการรู้มันจะทำให้อันเนี้ยเสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถเชิญเขามาได้แต่เราสามารถที่จะไปพบและก็ไปสอบปากคำได้เพื่อให้รู้แต่ในเมื่อเจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าเอ๊ะ ยังไม่มีการพบข้อมูลใดๆเราก็ยังจะเชื่อเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เมื่อเวลา 17:30 น.วันที่ 29 มกราคมพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงนอกเนี่ยรองผบชน.นะครับแล้วก็พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีชาผบชน.1นะครับแล้วก็พันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนผกกสน.ห้วยฝางร่วมกันแถลงข่าวกรณีดาราสาวชาวไต้หวันอ้างว่าถูกตำรวจตั้งด่านรีดทรัพย์ก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมีการแถลงข่าวเมื่อเวลา 17:30 น.นะครับของวันที่ 29นะครับของวันที่ 29 โดยพลตำรวจตรีนะครับโดยพลตำรวจตรีจิรสันกล่าวว่าได้มีการสอบปากคำพยานไปแล้วฝ่า10 คนเบื้องต้นยังไม่พบหลักฐานว่ามีการเรียกรับเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบนะครับตรวจสอบวัตถุพยานทั้งกล้องวงจรจุดต่างๆกล้องหน้ารถ ของคนขับรถแก๊ปและกล้องนะครับ Combat Camera นะครับ Combat Camera ที่ติดตัวของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดนะครับถูกส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับถ้าจากการสอบเนี่ยก็คือสอบพยาน10 ปากซึ่งแน่นอนครับว่าพยาน10 ปากก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็คนขับรถแก๊ปแล้วก็คนขับรถแท็กซี่อะไรทั้งหมดเนี่ยแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมรับสมมตินะครับว่าถ้ามีการเอาไปจริงรีดไถจริงเนี่ยแล้วไม่ยอมรับแน่นอนครับว่ามันก็ต้องไม่มีอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นนะครับยังยืนยันว่ากล้องหน้ารถของคนขับรถแก๊ปเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยยืนยันแล้วนะครับว่า กล้องหน้ารถของคนขับรถแก๊ปไม่สามารถกู้ไฟล์วิดีโอนะครับได้ถึงวันที่เกิดเหตุนะครับเนื่องจากระยะเวลาผ่านมานานกว่า 20 วันแล้วแต่ในส่วนอื่นๆขณะนี้อยู่ในการตรวจสอบเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 1เนี่ยได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในวันดังกล่าวและการตรวจค้นพบบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายสามารถดำเนินคดีได้นะครับตามพรบศุลกากรและยืนยันว่าไม่มีใครยื่นบุหรี่ไฟฟ้าให้สาวไต้หวันในวันที่กล่าวอ้างโอเคในเมื่อถ้าเกิดว่าสมมตินะครับบอกว่าไม่มีการยื่นแล้วดาราสาวไต้หวันมีเองมีเอง คำถามคือแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจในชุดนั้นถึงไม่มีการจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายของประเทศไทยปล่อยให้นะครับผู้ต้องหาเนี่ยนะครับหรือคนที่ทำความผิดเนี่ยกลับที่พักได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้เหมือนกันที่ประชาชนอย่างผมก็ข้องใจเหมือนกันนะครับ พลตำรวจตรีนะครับจิรสารกล่าวต่อนะครับพลตำรวจตรีจิรสารกล่าวต่ออีกว่าในส่วนของเพื่อนชายทั้ง3คนเนี่ยที่เดินทางมาด้วยกันในวันเกิดเหตุขณะนี้พบว่าทั้ง3คนเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วตั้งแต่วันที่5และวันที่9ที่ผ่านมาซึ่งปลายทางไม่ใช่ที่ประเทศไต้หวันสำหรับในขั้นตอนหลังจากนี้นะครับก็จะมีการประสานงานไปยังกองบังคับการต่างประเทศก็จะมีการประสานงานไปนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติประสานไปยังกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพื่อประสานไปยังสำนักงานเศรษฐกิจและทางการไต้หวันนะครับเพื่อให้ประสานงานนะครับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจของไต้หวันเข้าไปสอบปากคำนะครับหญิงสาวคนดังกล่าวทั้งนี้หากตำรวจไต้หวันต้องการให้ตำรวจไทยเข้าร่วมสอบด้วยก็พร้อมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปสอบในทันที อย่างไรก็ตามแม้ว่านะครับทางไต้หวันจะไม่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของอินเตอร์โพล หรือตำรวจสากลทางตำรวจไทยก็ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังไต้หวันแล้วว่าทางสาวไต้หวันมีข้อเรียกร้องเรื่องดังกล่าวหรือไม่ซึ่งอยู่ในระหว่างการรอคำตอบอยู่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับก็จะมีการสอบถามไปนะครับทางสาวดาราสาวไต้หวันว่าจะดำเนินคดีหรือเปล่าประมาณว่าจะดำเนินคดีหรือเปล่าจะตั้งข้อหาหรือเปล่าคำถามที่ผมถามเอาไว้ก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าดาราสาวไต้หวันบอกอุ๊ยผมไม่อยากจะยุ่งเพียงแค่ว่ามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองว่าตัวเองโดนแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยจะสืบต่อไหม จะเอาผิดต่อไหมจะหาข้อมูลที่แท้จริงไหมแล้วถ้าจริงสรุปแล้วจะยังไง ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับยอมรับว่าส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติแน่นอนครับส่งผลกระทบแบบเต็มๆและกระทบถึงความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวในประเทศไทยอันเนี้ยก็ใช่นะครับอย่างที่บอกว่าวันเนี้ยถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจของประเทศไทยนะครับไม่ออกมาหาข้อมูลให้ชัดเจนแล้วออกมาเอาหลักฐานที่ชัดเจนเอาเพียงแค่คำพูดระหว่างคำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจกับดาราสาวไต้หวันผมเชื่อว่านะครับ 90% เชื่อคำพูดของดาราสาวไต้หวันมากกว่าเชื่อคำพูดของเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยนะครับจึงต้องการให้นะครับสาวชาวไต้หวันเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงกับตำรวจเพื่อให้ความกระจ่างมากขึ้นและขอให้สังคมออนไลน์ติดตามข้อมูลต่างๆที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นยืนยันว่าไม่ได้ปกป้องหรือทำลายพยานหลักฐานต่างๆเพื่อช่วยเหลือนะครับเจ้าหน้าที่นะครับชุดดังกล่าวทั้งนี้หากพบว่ามีการรีดทรัพย์ สาวชาวไต้หวันจริงก็จะดำเนินการโดยไม่มีละเว้นทางวินัยและอาญาคืออย่างนี้ครับนะครับ อันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นมาบอกเนี่ยว่าขอให้เอาข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเถอะขอให้ฟังข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเถอะคำถามก็อยากจะถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุก ครั้งนะครับว่าแล้วข้อมูลที่คุณให้ไปอ่ะมันน่าเชื่อถือได้แค่ไหน เจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ประชาชนน่ะเชื่อถือข้อมูลของคุณได้มากแค่ไหนเพราะเอาหลักแค่ง่ายๆว่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ คุณเป็นตำรวจไทยอีกคนเป็นดาราสาวไต้หวันทำไมคนเชื่อดาราสาวไต้หวันมากฝ่าตำรวจไทยทั้งที่จริงๆแล้วคนน่าจะเชื่อตำรวจไทยมากฝ่าจริงไหมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยแต่คนกลับเชื่อดาราสาวไต้หวันมากฝ่าเชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยทั้งที่แต่ละคน ยังไม่มีหลักฐานอะไรนะครับใช้เพียงแค่คำพูดอันเนี้ยนะครับเพราะอะไร อย่ามองข้ามครับเรื่องนี้อย่าบอกว่าโอ๊ยทำไมถึงไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อมั่นตำรวจทำให้ประเทศไม่ใช่ครับเป็นเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเองทำให้คนไม่เชื่อมั่นเองหรือเปล่าเพราะคุณปฏิบัติตัวพฤติกรรมเหตุการณ์ที่ผ่านมาผมไม่ได้บอกนะครับว่า ตำรวจชุดนี้กระทำความผิดไม่ได้บอกนะครับหรือตำรวจชุดนี้ที่ถ่ายไม่ได้บอกนะครับแต่ที่ผ่านมาการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาการทำงานใช่หรือไม่เพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทุกคนถึงไม่เชื่อตำรวจไงไม่เชื่อมั่นตำรวจไงเพราะอะไรครับเพราะตำรวจทำไม่ให้เชื่อมั่นไง และต้นทุนตำรวจตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าต้นทุนของตัวเองต่ำทำไมถึงไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนอย่างกับที่บอกว่าวันนี้ถ้าในการตั้งด่านใช้มาตรการที่ถูกต้องตั้งด่านมีกล้องในการบันทึกในการตั้งด่านเอาไว้แล้วเก็บเอาไว้ว่าวันนี้มีการตั้งด่านเอาไว้ถูกต้องไหมฮะก็เก็บไฟล์เอาไว้ถูกต้องไหมและก็เจ้าหน้าที่ ที่มีกล้องติดหมวกก็มีการเก็บข้อมูลเอาไว้มีการติดกล้องตลอดเวลา เรื่องนี้มันก็จะไม่เกิดเพราะถ้ามีปัญหาปุ๊บเอาข้อมูลออกมาเอาคลิปออกมายืนยันกันเลยปึ้งไปเลยแต่วันนี้นะครับไม่มีการยืนยันตำรวจบอกว่าได้คลิปมาแล้วโอ้โหมีคลิปอย่างนู้นนี้แต่ตำรวจก็ไม่เคยเปิดคลิปออกมาให้ประชาชนเห็นแต่ก็มีการเพจนะครับที่บอกได้เลยครับว่าหลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นเพจอวยตำรวจไม่รู้ว่าอวยหรือเปล่านะแต่ก็ข้อมูลเนี่ยก็เชียร์ตำรวจอวยตำรวจเนี่ย เอาคลิปเนี่ยไปเปิดแล้วก็ไปเปิดเรื่องอะไรครับเปิดเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้า เรื่องของเมาไม่เมาโอ้โหเล่นกันสองประเด็นเนี้ยบุหรี่ไฟฟ้ากับเมาหรือไม่เมาเนี่ยซึ่งเป็นประเด็นที่ประชาชนไม่ได้อยากรู้ครับประชาชนอยากรู้ว่ามีการรีดไถจริงหรือเปล่า นี่คือประเด็นที่ประชาชนอยากรู้แต่ตอนนี้ข่าวที่ออกมาที่ตำรวจให้ข่าวออกมาหรือว่าเพจต่างๆที่เป็นเพจเชียร์ตำรวจอะที่ทุกคนคิดว่าเป็นเพจเชียร์ตำรวจออกมาเล่นเรื่องสองอย่างครับประเด็นบุหรี่ไฟฟ้ากับ เมา ซึ่งมันไม่ใช่ ประชาชนต้องการรู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้เจ้าหน้าที่ตำรวจว่า ถ้าอยากให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับในการกระทำงานในเชื่อมั่นในคำพูดของคุณต้องแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนทำงานแบบโปร่งใสและตรงไปตรงมาทำให้ประชาชนเชื่อมั่นให้ได้รับประกันได้ว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกคนจะเชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยมากกว่าดาราตำรวจไต้หวันแต่ที่ผ่านมาเพราะคุณไม่เคยทำให้ประชาชนเชื่อมั่นประชาชนถึงได้คนทั่วไปถึงได้เชื่อนะครับดาราสาวไต้หวันมากกว่าตำรวจไทยฝากเอาไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ